ตัวนี้เคยขึ้นจำได้นะเคยขึ้น <laughs> นี่นะคะแม่แมวมาหลายกล่องนะคะแต่ละกล่องก็จะใส่ รวมมิตรมาเลยนะคะมาลูกมา มาลูกมาเร็วเร็ว ทางนี้ทางนี้ ซ้ายอีกตัวหนึ่งมาลูกมาค่อยๆกินด้วยกันลูก แบ่งกันกินอุ้ยติดไปสองชิ้นเลยนะระวังนกชิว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  ชิวชิว ตัวนู้นรอสักครู่นั่งกินตรงนี้นะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปให้น้องตรงนี้ก่อน อู้ ตัวนี้เคยขึ้นจำได้นะเคยขึ้น <laughs> เอาหมุนถาดไปทางนี้ให้น้องหน่อยอย่างเงี้ยเอาของเอาทางนี้มาอยู่ทางนี้ไหลไปอยู่ทางนี้เวลาเดินแล้วมันเอียงใช่ไหม มาลูกมา อ่ะอ้วนลูกน้องอ้วน น้องอ้วนขึ้นถาดได้ <laughs> น้องบอกว่าไม่ได้กินหนูหรอกหนูขึ้นชึบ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  ค่อยๆกระโดดเบาๆนะตัวนี้กระโดดเบาๆนะขึ้นแล้วกระโดดเบาๆนะลูกนะ ว่าไงลูกมามามา อ่ะนี่มามามา อ่ะนี่ไม่กลัวเพื่อนไม่ต้องกลัวเพื่อน แม่แมวอยู่ไม่ต้องกลัวเพื่อนน้องน่ารักเห็นไหมคะอะไรเดียงสา อะไรดีลูกแอปเปิ้ลถั่วส้มอ่ะ เคี้ยวไปก่อนลูก น้องบอกว่ากินน้ำเดี๋ยวกินบุฟเฟ่ได้น้อยแม่แมว อ่ะ อึ๊บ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 อ่ะ ขึ้นถาขึ้นไม่ไหวอ้วน อ้วนใช่ไหมลูกขึ้นไม่ไหวบอกหนัก